สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ อันนั่นข่อยก็ข่อยข่อยลืมเห็นบ่ข่อยลืมคำเว้า <laughs> ว่าสิเว้าอีหยัง ส่วนพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้สิกินข้าวมันไก่เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นรูปแปลกๆอันจะตกใจข่อยมาบ้านน้องชายข่อยเนาะค่ะพี่น้อง รูปหลานสองคน สองคน นี่ค่ะรูปหลานมีผู้หนึ่งมีผู้หนึ่งสองคนหลานชายเนาะค่ะตอนนี้ยายเป็นบ่าวแล้วค่ะได้เมียแล้วก็มี <laughs> เนาะค่ะ ไปพี่น้องเขาคั่วนำกันเฮ็ดข้าวมันไก่เนาะจ้าเนาะไปค่ะไป พี่น้องจ้า ข้อยสิเฮ็ดข้าวมันไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดข้าวมันไก่จ้าพี่น้องมานี่ เดี๋ยวสิเตรียมตัวนี่มีไก่ไก่อ่า ไก่หวายเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิเฮ็ด เฮ็ดให้ข้าวมันไก่เลยค่ะเดี๋ยวมาเตรียมตัวผัดข้าวกันเลยจ้าพี่น้องจ้า เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องเขาจะเอาข้าวไปผัดเด้อบาดนี้ เนาะตั้งกระทะเรียบร้อย พี่น้องเตรียมเตรียมตัว ข้าว ข้าวคั่วใหญ่ค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย ทุบๆปุ๊บๆเอาแค่นั้นนะพี่น้องจ้า เอากระเทียมเหลืองๆก่อนพี่น้อง หอมๆไหม คือหอนพี่น้อง หอนหอนอยู่ในครัว หอมบ่ เขาลงเลยจ้าพี่น้องจ้า เนาะเกลือเกลืออยู่ไหนจ๊ะ ใส่เกลือ เกลือ เกลือ ก่อนขึ้นก่อนแข็งตับเขา บ่แม่น เกลืออันนั้นบ่มีติ
โอ้โหมีเกลือ
เอ้ามันบ่ไผว่ากูเห็นอยู่หั่นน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 ั่น นั่นอยู่ถุงน่ะมันซื้อ
มัน
มันซื้อมาอยู่ พี่น้อง บ่แม่นอัน บ่แม่นคั่วอัน เฮียนข่อยเนาะข่อยละหาบ่พ้ออีหยัง ใส่เกลือเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปมันจะนัวๆเดี๋ยวเขาข่อยก็สิไหม้พี่น้อง คนเบาๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอาใหม่ ข้าวใหม่กับข้าวเก่าผสมกันนะพี่น้อง เครื่อง ผัดให้หอมเลยจ้ะพี่น้องจ้า ยังบ่หอมเลยค่ะพี่น้องแล้วต้องให้เพิ่นหอมๆซะก่อน อืม ปิดแก๊สแล้วค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิเอาใส่หม้อเนาะ ใส่หม้อ เอ้พี่น้อง ตัก ตักน้ำใส่เนาะพี่น้องเดี๋ยว หันกล่องก็ได้น้ำต้มอยู่นี่ค่ะพี่น้องจ้า ตักใส่ก่อนนะพี่น้อง นี่ตามต้มไก่มาเช้านี่เนาะค่ะพี่น้อง มีน้ำมันไก่นำ แดงอุ้ยหุยนะคะพี่น้อง ข่อยเฮ็ดจังซี่เอาซะก่อนข่อยตัก ข่อยตักน้ำมันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้าประมาณนี้นะคะพี่น้องน้ำ น้ำค่ะ เพราะว่าพี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮาหุงเท่าใด ใส่น้ำเท่าใดเนาะ ก็สิประมาณนี้ข่อยหุง ข่อยหุงหกกระป๋องนะคะพี่น้องก็ใส่น้ำขึ้นมาเนาะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปหุงมานี่พี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ข่อยใส่ขิงมีกระขิงมีกระเทียมมีข่า ข่อยตำร่วมกันหมดไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องตำแนวนี้เนาะอันม้วนซอยก็มีเด้อค่ะพี่น้องนี่แบบซอยก็มีไปแล้ว เนาะค่ะพี่น้องแบบซอยก็มีเรียบร้อยไปนี่ข่อยสิเอาตะเกียวเอาหยังใส่เนาะค่ะนี่มองนี่ เนาะพี่น้อง ลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ยลืมเปิดกล้อง ใส่อ่าซีอิ๊วดำก็ผสมลงไปเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วอะซีอิ๊วขาวแม่แม่บ่แม่นซีอิ๊วดำ เต้าเจี้ยวข่อยว่ามันเนี่ย สิหน่อยๆอยู่เดี๋ยวข่อยสิใส่อีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวข่อยซีมก่อนเด้อ ยังไม่เผ็ดยังไม่เปรี้ยวเลยจ้า น้ำตาล น้ำตาลปี๊บเขามีบ่ น้ำตาลปี๊บ
นี่คือตู้เย็นนี่บ่
เบิ่งก็ดู ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะพี่น้องจ้า มันคือ สีดำคักแต่กล้องข่อยไหม ปาดพี่น้อง แต่อยู่นี่บ่ดำเลยพี่น้อง โทรศัพท์ข่อย เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป นะคะ น้ำตาลค่ะน้ำตาลปี๊บเขาเจ้าบ่มี บ่มีก็บ่ใส่นะพี่น้อง สีก็น่างามเด้อพี่น้องแต่ว่ากล้องข่อยแบบ ประมาณนี้ นะพี่น้องจ้า ใส่ พริกลงไปด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ ยายติ๋มเจ้ามาซิมพอนะ ให้ยายติ๋มซิมให้ เพราะว่าเต้าเจี้ยวมันหน่อยเนาะ จิ้มนะ ใส่เต้าเจี้ยวอีกว่าเพราะว่าเต้าเจี้ยวมันหน่อยนะ
อืมจ้ะ
เต้าเจี้ยวอีกว่า
เดี๋ยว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 พ่อแล้ว
ว่าเต้าเจี้ยวแม่มันหน่อย
เออใส่นิดหน่อยจังหน่อย
เต้าเจี้ยวเนาะมันบ่หลายพี่น้องเดี๋ยวใส่เต้าเจี้ยวอีกจังหน่อย น้ำจิ้มแล้วเรียบร้อยอร่อยแล้วค่ะสีสีสีจริงๆแล้วสีบ่บ่เป็นสีดำเด้อค่ะพี่น้องสีเหลืองๆเนาะแต่ว่ากล้องข่อยนี่จักเป็นแนวใด <laughs> เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิ สิหั่นไก่ได้อจ้ะพี่น้องจ้า อืมลงไปค่ะ เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวหั่นไก่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้ข้อยหั่นแล้วก่อนนะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวมันไก่ข่อยเนาะค่ะ นี่ไก่ ผัก แล้วก็น้ำเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่นะคะ พี่น้อง กินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้เฮ็ดข้าวมันไก่แบบ ได้หลายสิมาดนแล้วค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ออกงานมาบ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็สิได้เฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า ข้าวก็สุกเรียบร้อยนะจ้ะพี่น้องจ้า นั่นแหละค่ะ ปิด คลิปนี้ก็สิได้จากกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮงๆรวยๆ ปังๆเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ